สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีจ้ามาอีกแล้ว
Enjoy Lifestyle in Denmark
มาดามเห็ดมัสลูมเด้อจ้ะเด้อ
มื้อนี้พากันมายืนหัวสะอิกสะอ้อยอยู่ตัวใหม่ สิพามาเบิ่งเอียงพ่อแม่พี่น้องบ่ดังบ่ได้เดี๋ยวเพิ่นตื่นเดี๋ยวสิมีคนมาทวงนำพ่อแม่พี่น้องเอาบ่
บ่ได้
บ่ได้บ่ได้สิบอกพ่อแม่พี่น้องมกเม็ดมกเม็ดแอบ
เห็ด
แอบแอบพ่อแม่พี่น้องจ้า
เห็ดนางลมงามงาม
บ่ดังบ่ได้พ่อแม่พี่น้องซิมเอาเด้อเห็ดนางลม
ลม เฮ้ยไปเถอะใหญ่
ไปจ้าพ่อแม่พี่น้อง
ไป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 
นกกระตาหงโอ้จะเป็นงาม
โอ้โอ้ยโอ้ยอ้อมมาคักๆดมมาคักๆหัวสุกลง
หัวซุปหัวซุปลงก่อเฮ็ดเลยจ้าพ่อแม่พี่น้อง
เอาเอาเก็บเถอะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นอยากรุ่นนั่น
รีล่าเนี่ยแหละจักหน่อย เห็นเห็ดงามๆ
ให้โคดอกไม้เนาะเอ่ยเนาะโอ
อืม้
ยพี่น้องเอ้ยพี่น่ะงามคักงามแน่นี่โอ้ยเบิ่งถ่ายรูปให้ไกลๆเลยนี่เต็มจอเลยจ้ะเห็ดเต็มจอเลย
คุณน่ะก็สิเอาเป็นช่อเป็นช่อไม่เบิ่งเสียเฮ็ดได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อสิพยายาม
จ้ะจ้ะจ้ะ
อดเอาเท้าแล้วพยายามเบิ่งไป
จ้ะ
ฟังเสียงเพิ่น พุ่นน่ะ
บู๊ยอยากเห็นนำเด้
นี่ อย่าเศร้ามานะ
<laughs>
พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นน่ะยึกยึกยักยักเพิ่นอยากเศร้าเด้อหนูหูอยู่
อยากเศร้าเดี๋ยวสิเศร้าก็ข้างๆอ่ะบ่เป็นหยังดอก
โอเคโอเค
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้แต่หอดแผ่นดินจีนขึ้นมา
ปาด โอ้ย <laughs> เอาแค่แผ่นดินอันไต้หวันก็พอละมั้งอย่าไปหาฮอดจีนเถาะ
แผ่นดินจีนขึ้นมาแล้วแต่จังสิเอาอันว้ายเธอ
แม่นหยังจ๊ะอื
เป็นสองช่อค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ม พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยกลมมาดูกลมมาดูแดดมันซองเออเออเออนั่นละนั่นละโอ้ยสวยงามมากเลยค่ะทั้งเห็ดทั้งคนเนาะ
อืมพุ่นน่ะพุ่นน่ะ อืมขอบคุณหลายๆจ้าพุ่น
งามคักอืม
เพิ่นเป็นช่อไผช่อมันเด้อพ่อแม่พี่น้องอะ
ปาดเบิ่งให้ทางให้เพิ่นเบิ่งทางใต้เนี่ย
เบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยนี่
โอ้ย
เบิ่งเนี่ยนี่งามคักงามแน่เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
งาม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 แห้งหวาย
คักขนาด
นางสิแกงหน่อไม้อยู่เด้
แกงเลยแกงเลยพวนแล้ว
จ้ะ <laughs> นางจะแกงเราสิไปหาผักอีตูกับผักอันอันนั้นก่อนผักอีหยังก่อน
โอ้ย
ชะอมนะแหมวาดพี่น้องให้
อืม
บ่ได้เก็บก็ให้ลูกให้ข้ามก็ยังดี
งามคักงาม อาบายน้ำกันบายน้ำกันพ่อมีแห้งพ่อแม่พี่น้องเลย
บายน้ำกันต้นนั้นเอาไว้ก่อนเนาะ
ไว้นั่นละจ้ะ
จ้ะ
คักคักคักพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ย แค่ได้จูบได้ลูบแค่คำก็พอแล้วพี่น้องเดี๋ยวจับเพื่อได้อจ้ะเด้อ
แม่นจับ แม่นจับเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปหาต่อไหมพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
แม่นจ้ะไปไปพูดนะโอ้จะแม่นเราคักเราหักคนรักเห็ดเนี่ยเขาเอิ้นว่าคนรักเห็ดพูดนะโอ้ย
สุดยอดอีหลี
ลงกระตาลงกระตา
ลงกระตาไปค่ะ
เลิศน้องหรือพี่น้องจ้ะ มาเด้อมาลุ่มเห็ดกันมึง
ตั้งตั้งกล้องตั้งโดนนางบ่ได้เปิดกล้อง
เอาอีกแล้วเอื้อยข่อย
กล้องเจ้าของเด้อพ่อแม่พี่น้อง นั่งเฮเซเวอยู่กล้องบ่เปิด
ข่อยก็ว่าเราเห็ดหยังของเรา
คักแท้เด้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเบิ่งผู้หนึงไต่คอนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแต่เฮ็ดนี่ล่ะ เบิ่งแต่เฮ็ดนี่ล่ะเอ้ามาดาม
แมนแมนมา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  มาดามหัวหายก็สร้างมาดาม
กล้องจอยเห็นแต่มือ กล้องมาดามเห็นจอยหมดพ่อแม่พี่น้องบ่เป็นหยังเข้ากล้องน้องมื้อนี้แม่จ้าพุ่น
<laughs>
เออ
อือ
สวยงามมึงมาลุ่ม
หล่นไปใส่ล่ะ
ร่วมเก็บลุ่มเก็บเห็ดก้อนนี้น้ำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มามา เราหล่นไปทางใต้
เป็นไง
ฮึปวดเว้ยไปทางไหนเลยให้ทากเพิ่นกินซะค่ะนะ
เออเอาไว้นั่นล่ะเดี๋ยวจังลงไปหามัน
ดอกน้อยๆดอกใหญ่เอ้ย
บ่
บ่ใหญ่ปานใดดอก
นี่จ้ะ กล่องอีน้องก็ไปเห็นดอกเห็ด
อ่ะ ไกลโพดบ่
ไกลโพด ซูมอีกแล้วบ่กล้องน้องน่ะ
เห็นเห็นคือกันล่ะ เอาไกลๆจังซั่นล่ะพี่น้องอดเอา
<laughs>
อื
เห็นบ่นี่จ้าพ่อแม่พี่น้อง
ขี้ข้านขยับแล้วมันตั้งบ่ได้เรื่องของเรื่องนั้น
เบิ่งเบิ่งกล้องจอยแล้วจังไปเบิ่งกล้องมาดามพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเฮ็ดได้เก่ง
แม่น สิเฮ็ด เฮ็ดจังไดก็เฮ็ดเอาแล้วแต่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเอาเด้อ
อันนี้เบิ่งเบิ่งทาคนเก็บกับเบิ่งกล้องมาดามคันที่เบิ่งเฮ็ดเบิ่งกล้องจอย
แม่น
เห็นบ่นี่จ้ะ
แม่น
งามอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
พ่อแม่พี่น้องก็ว่าเบิ่งของผู้นั้นแล้วก็มาเบิ่งของผู้นี้อยู่แล้วแหละอืมนี่จ้ะนี่เบิ่งพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
อืม พุ่นน่ะ ดอกเห็ดงามๆนี่แกงแซ่บขนาดเลยนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม ไม่หนังเด็ด
น้ำเกาะขา
น้ำก็บ่
น้ำเกาะสูง
อืม
พุ่นน่ะ ตัดแล้วก็มาโซ่พ่อแม่พี่น้องลีลาในจักหน่อยละเนาะเฮ็ดงามเนาะ
หลายกำลังอ่อนๆนี่
สิไปตัดอืมสิไปตัดเร็วตัดอันนั้นบ่ได้เด
บ่ได้แล้้ว
ต้องประณีตประดอยแน่ละ
เห็ดงาม
พุ่นน่ะ
เห็ดเพิ่นเกิดมาให้งามๆสิมาเฮ็ด
กูดูเกกเดียกบ่ได้เด้
วาย
<laughs> กูดูเกกเดียก
เพิ่นก็สิว่าเศร้าเกิดมาให้สองคนนี่เก็บแล้วสิอ้ายอย่าเครียดให้กันเด้อเกิดมาเด้อเฮ็ดงามอยู่เห็นว่าก็ได้ เห็นว่าผู้งามก็เก็บเห็ดงามอยู่จ้า
น่าเห็นบ่ หืมนี่จ้ะ
คนสวยต้องคู่กับเห็ดสวยๆจ้ะอ่างกองแล้วก็อ่างกองเนี่ย
น้องก็เอ้ยคือจังเก็บเทื่อละสามดอกน้องคือคุบเอาคุบเอาจังซั่น
เอ้า อีหลีบ่
พุ่นแล้วเพิ่นจะ
น้องย่านบ่ได้หลาย
จังเพิ่นเพิ่นเก็บบ่ทันน้อง <laughs> บ่พี่น้องก็สิว่านั่น
น้อง น้องย่านบ่ได้หลายเนี่ยเย้ยจ้า
น่ะเห็นบ่
ค่อยๆเก็บกันนะเนาะเอ๋เนาะ
คือมันใส่น้องรอทองนี่ก็เนาะ
<laughs>
อืมแม่พี่น้อง
เพราะว่าบ่อยากเฮ็ดแห้งย่านกาเพิ่นออกพี่น้องเอ้ย
แม่นอยู่พุ่นน่ะ โอ้โห พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นเป็นช่อเป็นช่ออยู่จ้ะพุ่น พุ่นน่ะดอกเห็ดน่ะสุดยอดอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย งามขนาด
งามเนาะ
อือ
อืม
เลิศเลอ perfect เอี่ยข้าตัดปนีจนเฮ็ดน้องเต็มกระตาแล้วพ่อแม่พี่น้อง
ไว้น้องสาวเอาสาวเอา
อือหือ
เบิ่งดอกแล้วเด้อพี่น้องจ้ะเบิ่งเบิ่งพุ่นนะ
พุ่นน่ะ เป็นจุ่มเป็นจุ่มจ้ะ
สุดยอดอีหลีเอ๋ย เห็นบ่ล่ะเห็นอยู่ดอกเนาะ
เห็นบ่เห็นก็ยื้อเบิ่งเอาไว้ <laughs> ข้องคอเบิ่งเอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
กองข้อเบิ่งเอาเด้อ
พุ่น หันไปหันมาจะนักกล้องเจอกะติหัวซักหัวขวมลงนี่ได้นี่
เออเออเออ
เฮ้ยเสียวบ่ละ
เออเออเออเพิ่นมาข้างนอกก็ได้
<laughs> ผู้รุ่นก็รุ่นผู้รุ่นผู้ใหญ่ก็ใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยรุ่นน้ำกันได้เดี๋ยวนี้พุ่นน่ะ
<laughs> อืม โอ้โหหมูกับแตน
รุ่นเข้าไป โอ้ยคอนคำคอนคูนปลาเนี่ย
คูณ เราคูณคักเด้
เอ้า พุ่นน่ะ อ้าวเธอยุงกัดฉัน
อุ้ย
หมัดไม่กินแต่ยุงกัด
น้องเพิ่นมัดเจาะ
เดี๋ยวมันยุ่งอัน
คันคันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมัด ว่าแพทย์ศิลมัดระวังบ่อยากให้เรากัด ซ่อมตะของอยู่เพราะว่า
ไล่หมดแล้ววะ
อุ้ยไล่ไปแล้วตัวนั้น ผู้บ่แพ้ก็บ่เป็นหยังแต่มาดามนี่แพ้แพ้มัด แพ้มัดเรา
แพ้มัด แม่พี่น้องฟังดีๆได้บ่แม่นแพ้โศกได้บ่แม่นแพ้นกยกแพ้มัด
<laughs>
บอกไปว่ามาเป็นบอกไปว่ามาบอกแพ้แพ้มัดปฏิว่าแพ้มัดยกสอง
นี่จ้ะ <laughs> หอบคำคำเก็บเห็ดแล้วก็มีตลกมาเล่นให้เบิ่งพร้อมเด้อ
แพ้มัดยกสองว่าที่พุ่น เอ้ยจังสี่ละแกงแซ่บอีพ่ออีแม่ข่อย
บ่ได้บ่ได้ว่าสิเก็บเห็ดอย่างเดียวนะ
บ่ต้องมีมุกปล่อยมุกปล่อยหยังให้พร้อม
เล่น ตลกให้เบิ่งพร้อม
เป็นได้ละน้อง
เอื้อย เอื้อยผ้าตัดน้องนี่โจกเอาเลยจังซี่เลย
น้องนี่งัดเอาตะพึดตะเพื่อ
งัดเอาเลยนี่นี่งัดเลย งัดโซ่สองกล่องเลย
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะเอ้าเหียหก
โอ้ยยุงกับกัดหน้าผากน้องคือกันละเอียดเอ้ย จะได้จะมากัดหน้าผากอัน น้อยๆของน้อง
<laughs> นะได้ยินบ่หน้าผากน้อยๆของน้องได้ยินบ่ ตะลึดเต
เปิดหมวกออกมานี่บ่แม่นครึ่งหัวล่ะพี่น้องเอ้ย
คันแม่นยายพานี่ยายยังบอกไปอีกแบบนึงเลยนี่ยุ่งหยังซะมากัดหัวโปกใหญ่ <laughs> ของน้องหน้าผากน้อยๆของยายนี่หัวโปกเลยพ่อแม่พี่น้องเลย
เอาตัดเล็มอันที่มันหล่นก็สร้างเพิ่นดอกให้อันนี้เพิ่นกินไปซะ
ดอกได้งามๆก็เก็บขึ้นมาอยู่
อ๋อเออเอา
อันใดมุนๆก็เพิ่นไปลวดหมดแล้วพ่อแม่พี่น้องเลย
นะไปไปไป
ดอกนี้เพิ่นอยู่เดียวดายเอาเพิ่นมาเอ้ย
เลิศเนาะเลิศเนาะเฮ้ย
เอาล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไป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 
แค่นี้ก็พอแล้วนี่เห็นบ่
วายงามกระดอพูนพูน
พูดน่ะ อุ้ยสุดยอดอีห้ลีปับปับ
อุ ยไปไปไปหาต่อ
ไปหาต่อบ่แม่นพาเมียเด้พ่อแม่พี่น้องไปหาต่อจ้า
หาต่อบ่เร็ว หาต่อหาต่อจ้ะ
ย่างไปย่างมาพ่อแม่พี่น้องย่างหาเห็ดบ่พอ ยอดสะเดา พากันเก็บยอดสะเดากันพ่อแม่พี่น้อง
อ่อนๆงามๆเนาะเลยเนาะ
เอ้ย
นี่เด้อพ่อแม่พี่น้องอยากว่าอยากเห็นต้นสะเดาชัดๆมันก็สิทายให้เห็นความแตกต่างบ่ได้แหละ
นี่จ้า บ่
ต้น ต้นสะเดาต้นใหญ่ของเพิ่นมันสิเป็นภูขาเนาะ
แม่น
เนี่ย มันจะเป็นภูขาแต่ว่านี่มันก็ผิวเรียบแล้วต้นอ่อนเพิ่นเนาะ
ต้นอ่อนในผิวเรียบ
แต่ว่าแพทย์กับพี่จอยก็เก็บเก็บต้นนี้แหละจ้ะกิน <laughs> เพราะว่าต้นสูงมันเอาบ่ค่อยถึง ก็พากันเก็บแต่ต้นนี้แหละจ้ะ
อ้าวกองมาพ่อแม่พี่น้องก็เบิ่งยอดพุ่นไว้เด้อ สิกองงานี่พวกเจ้าสิเก็บงากิ่งต่อหน้าพวกเจ้าก็เบิ่งกิ่งด้านหน้าเจ้าไปพุ่น
คักเนาะ
เออคักแท้เด้อนี่ พุ่นน่ะ ยอดอ้วนๆสวย
นี่แหละจ้ะ
อื้อหือ พี่ อุ้ย คักขนาด
ผมคักเด้อนี่ผมสุดยอดเด้อ
ขมคักก็ดีงัวพุ่นแล้วพ่อแม่พี่น้องหมดแล้ว
คัก แม่ผมแห้ง กินแล้วก็กินสะเดาคักๆ
อ่อนๆหน่อยๆเด้อปุ่มเข้าปากพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
วาย ก็แสบเลย
<laughs> บ่น้ำเหล้าคนกินขม
อุ้ยยอดมันคือคักใส่
เหล้าคนกินขม พุ่นไปเอาพุ่นน่ะต้นใหญ่ๆพุ่น
จะลองขึ้นมาเทียบท่านี้ดู
โอ้ยพี่นะ
ตกถอนมันจะมีทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวคุบเอา ฮะ เบิ่งแน่นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องเอา มือหนึ่งถือกล่องมือหนึ่งกองบัดนี้จักสิเก็บแบบใดบัดนี้
ไงแล้วปั่นจักรยานของเขา
อุ้ย เฮียแล้วจังเก็บเอาพ่อแม่พี่น้อง ก็คือแข็งแรงแต่ว่ายายมา
เบิ่ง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 ยอดแล้วเด้อ เห็นบ่ยอดอ่อนๆเพิ่นจังซี่
คือได้ คือได้กองไอ้ขึ้นง่อยต่อเก็บคือแต่ว่า
ถึงง่อยแบงสั่นละจ้ะบ่มีปัญญาเก็บ
มือหนึ่งกองติ
มือหนึ่งกองก็
อันนี้ก็คอยลุ่มๆงุ่มๆเศร้าๆนี่
มาได้คือจะเก็บแนวใดนี่
พุ่นลาวเอามาบัดนี้คักบ่บัดนี้พุ่น เฮ้อ
เอา
จื้อบ่พุ่นพ่อแม่พี่น้องซึ่งๆพุ่น ตั้งกล้องเด้อพวกเจ้าเบิ่งเอาเด้อ อ่อนแอนๆนะ
เอ้า ของคือมาลั่นถึกเวลาถึงจังหวะแท้
ลาวเอายอดอ่อนๆกัน
อืมเอาเอาหน่อยอ่อนๆเถอะ
น้องบ่กินป่นปลาดุกแต่ว่าเอื้อยมักปลาดุก
เออเอาไปโหลดเอาไปโหลดไปกินคนไปโหลดขอบ่กิน อ้ายเจ้าคือสูงแท้ เดี๋ยวสิถ่ายเห็นข้างหลังได้ให้ เราสูงค่ะร่อนยืนเทียบแล้วดูเจ้าอ่ะคุณน่ะ คุณ เนี่ยนะกลุ่มผู้ชายพี่น้อง
พ่อแม่พี่น้อง เห็นผู้ชายบ่ได้เด้อนี่
สูงคักพ่อใหญ่สูงคาดลาดเลย อ่านกินเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
ขั้นผม ว่า
ขันเวลาไว้เราจะหันกลับมาเราย้อนกลับมาทางนี้เดี๋ยวเขาหันมาเห็น เดี๋ยวเขาจะเอ็ดเรา แอบถ่ายแอบถ่ายผู้ชายนะจ๊ะ
นี่เอาถึงตัวแฟนพ่อแม่พี่น้องเด้อ ไปพอแล้วน้องซ้ำนี่ก็พอแล้วแค่นี้ก็พี่ก็
ไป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  เบิ่งกระตา
คุณน่ะ
งามเนาะเว้ยถึงีเห็ดถึงสะเดาอุ้ยเลิศคักจ้ะ
น่ แค่นี้พี่ก็เลิศแล้วจ้ะน้องจ้ะ
ไปไปไปเอ้ย
ไป โอ้ยพ่อแม่พี่น้อง นี่จ้ะ ออกจากปันพักสะเดาแล้วมาพ่อเบิ่งแน่นี่คุณน่ะ โอ้โหอีแม่ข่อย หวาย พูนน่ะ ดอกสวยด้วยนะคะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เออย่างวนไปวนมากับพ่อจนได้เนาะน้องเนาะ เอ้ย พูดเลย พาพ่อแม่พี่น้องได้ฟีนเด่นมวนน้ำเนาะจ้ะเนาะวนแล้ว สุดยอดอีหลี เฮ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มวนมวนฟินฟินมาเก็บเห็ดน้ำจอยกับมันมาดามเห็ดมาสลูมเด้อจ้าเด้อพุ่น โอ้โห เป็นช่อปานดอกไม้ ยังทันทีได้เก็บเลยที่น้อง <laughs> ดอก
แล้ว
ดอกเดียวแม่พี่น้องน้องแป๊ว น้องแป๊วมองช่อดอกเดียว
ไหวค่ะเถอะได้
เนี่ยนี่จ้ะพี่
น้องไวมาก
โอ้โห พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เป็นจงไว้ให้ขาเพิ่นกินซะ
พี่
กินไปซะ
ไปไหนกลุ่มนี่เอากอนี่พ่อแม่พี่น้องอันนั้นเอาไว้จ้ะ พี่ อันที่โตแล้ว
ซองเป็นซอง
พูนแล้วพูนน่ะ
นี่นี่นี่สีขาวงามค่ะใหญ่
อืม ใส่
เนี่ยที่เขาจงไว้มันนั่นละ
โอ้แม่น
เขาจงไว้มันนั่นเนี่ยเบิ่ง คุณน่ะ
โอ้ ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
งามเนาะ
พูนน่ะ
เก็บแม่นบ่เหลีย
เก็บแม่นบ่ได้
เก็บแม่นบ่ได้
อันนี้เสียวมันมานอนนี่
แล้วแต่ใหญ่ละ เก็บไปก็ได้ แต่ได้พ่อเก็บเก็บเลย
จังว่าอันแล้ว
ตัดเลยตัดเลยเดี๋ยวเพิ่น
อันใดพอเอากันรอเอาพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
รอเอารอเอา อันนั้นมันพ่อเก็บ
อันพวกนี้สมาคักแท้นี่แม่
จังหวะ
เขาเสียจังไดกับร่อนเอาไว้บ่
เอาไว้ก็เอาไว้
เอาไว้พ่อแม่พี่น้องช่อนี้บ่เอาจ้ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งอันขอนข้างในจ้ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ไป สิเดี๋ยวพาเมื่อ
พูนน่ะอู้สิได้พาเมื่อได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปจ้าไปหาต่อจ้า โอ้ยพ่อแม่พี่น้องพวกเจ้าเห็นบ่นี่เป็นตับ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 อยู่นี่เบิ่งแน่นี่โอ
จะแม่นโศกหมานคัก้เนาะโอ้ยสองคนเอื่อยน้องนะ
ย โอ้ยพุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้อง
ใหญ่เอ้ย
แซงงัดแซงอันอันงัดอันนั้นไอ้กาบไม้ออกมาเนาะ เฮ้ยคักขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
คักคักคัก
ไปเก็บน้องเก็บพี่พ่อแม่พี่น้องทางพี่เพีย อันนั้นก็จนว่าแห้งพ่อแม่พี่น้องเทิงๆในแห้งแล้ว
แต่แล้วตนแล้วเนาะ
เออ ปล่อยเพิ่นไว้ละไอ้แม่แห้ง
เกิดมาหลายๆบ่เป็นหยังดอก
อืมเข้าอันเอาอันบ่แห้งนี่ล่ะ
อืม
เก็บไปเถอะนี่พ่อแม่พี่น้องอย่าลีลาวดี
อืมคุณน่ะ อันนี้เพิ่นแห้งก็บ่ต้องเอาดอกเนาะ
บ่
เอื้อยจะมันงามคัก
เอ อเออ
เอื้อยมื้ออันมื้อนี้อันก้อนนี่เอื้อยเสียสละให้น้องเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า
เสียสละจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
เอื้อยแล้วเสียสละให้น้องเก็บ ขออนุญาตงัดออกมาอย่างนี้เลยเด้อเอื้อยเด้อ
งัดรถงัดรถ
นี่ เอาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแหน่
ใช่เด้อโอ้โห พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนั่นเป็นตับเป็นตับเป็นโอ้โหกี่เพิ่นจะแม่นเจ้างามคักแน่โอ้ย
งามสุดยอดเนาะเอ้ย
เฮ้ยขั้นแขว
ว้ายคันแขว
บ่ายน้ำแน่ปวดแล้ว
บายบายบายไปจ้ะไปกัน
บ่ายใส่กันพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งงามเนาะ
สะอ่อนเนาะเฮ้ย
งามคักงามแน่จ้า
สวยค่ะสวย
เธอสวยเหลือเกิน
เธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง หากเธอไม่เด่นฉันจะไม่จ้องฉันจะไม่มองให้หัวใจเต้นหมดแล้ว
ไอ้หัวใจ ตัวนี้เก็บไปก่อนเนาะ
พ่อแม่พี่น้อง โอเคค่ะโอเค
ตัวนี้ไว้เนาะ
อันนี้ก็จะไว้ก่อนอันอันอันก่อนน้อยๆนี่ก็ไว้ก่อนนี่พ่อแม่พี่น้อง
ไปก่อนอันใดหน่อยห่อไปก่อนแล้วเราจะมาเก็บ
แม่นจ้ะ อู้ไปไว้อีกแล้วขออนุญาตงัดแงะได้เพราะว่า เพีย เพิ่นอยู่ในอันเพียก็สิว่านั่นน่ะ หือ กิ่งก้านเธอหักพุ่นน่ะ เอ้ยพุ่นน่ะเพิ่นนอนอยู่ในงาไม้กาบไม้พ่อแม่พี่น้อง แล้วโอ้ ตัดเอาตัดเอาหากเพิ่นยัดขึ้นไว้ในกอกัน
เออเลิศค่ะ
อืม พูดแล้ว
เป็นการเก็บที่
ยอดอีดีจ้ะ
อันนี้ค่ะ
พุ่นนะจ้ะ ไปงัดต่อไปปิดไปไปพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็เอาไว้นี่บ่เอาแล้วไปก้อหนาต่อพูดแล้วไปค้อนหนาต่อ พุ่นนะเอ้ยเบิ่งนะเอาน้องเอามีดไป
เดี๋ยวน้องซองมือทางนี้กันเด้อเวลาเรามี บ้าจะมาลากเกิดจังได้
โอ้ยจนบ่ห้อยทากซอยจนว่าพอแห้งแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืมแมน เนาะ
บ่เห็นเพิ่นแหม
บ่เห็นบ่เห็น
โอ้
บ่แม่นว่าบ่มาเบิ่งแหน่มาเบิ่งแต่ว่าบ่เห็น เพราะว่าแนมบ่ดี
แนมบ่ดีพ่อแม่พี่น้อง
ก็งามคือกัน
อี
อ่อนๆเอี่ย
ขาเพิ่นน่ะอวบคักเนาะขาขาวจุนพูนอยู่
จ้ะ กินขาแล้วก็แล้วกันนะ กินขาเขาเนะฮะเอาบ่เนาะเอาโลด
เอาโลดเอาโลด
แต่แม่นเพิ่นขนาดบ่มีกาบไม้ได้นี่แล้วก็ยังอยากขึ้นเห็นบ่
โอ้
น่ะเห็นบ่เอ้ยอ่อนๆงามๆ
คันเพิ่นบ่เฮาเลือกฮอดค้อนคันสิเกิดน่ะ
แม่น
อ
คันข่อยีสิเกิดนี่ข่อยบ่เลือกเลยข่อยเกิดอย่างเดียว ข่อยอยากเกิด
โอ้ ยเสียดายบ่ได้มาพ้อตอนเพิ่นงามๆเนาะ
แม่น ตัวนี้ทากเล่นแล้วเบิดแล้ว บ่เป็นหยังเอาเท่าที่เหลือคุณนะ
<laughs> พุ่นน่ะขาอวบเพิ่นอันอันอันนั้น
นี่
บ่ต่อหน้าน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่บ่
เออนั่นน่ะ
อือ
ขาขาวๆอ่ะ
ขาขาวๆก็พอไหวี
อ
ขาลายๆนี่ไม่เอาไหนเลย
<laughs>
อืมเบิ่งห้อยเพิ่นเล่นพุ่นน่ะ
พุ่นน่ะจนว่าพอแห้งข้างล่างก็แม่นเด้อน่ะเป็นยอดอยู่พุ่นพุ่นน่ะดอกนึงพุ่น
ว้ายเอา แม่น พุ่นน่ะเอาเอา ก่อนสิทากสิมาเล่น
อันเมื่อกี้เนี่ยกระทั่งพุ่นเห็นบ่ที่นั่นน่ะเห็นบ่นั่น
ใส่ เนี่ย
อ๋อ
คือบ่เห็นโอ้นี่
อืม
เอาอยู่บ่
ใส่ดู
บ่เอาไว้ซะ
โอ้บ่บ่เอาไว้เอาไว้เอาไว้
สิผีเสื้อก็หลายคักเด้ใหญ่
โอ้ ยคักอีหลี
คักคักคัก สอง เอื้อยน้องนี่ หมานคักพี่น้องเอ้ย
<laughs>
มามั่วๆกับพ่อก็เห็น
สุดยอด พุ่นน่ะ เจ้าของเพิ่นยังกินแซ่บกินนอนกินน้อยอู้ยขาแม่
พูดน่ะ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  อืม
โอ้ก็สะอ่อนขาแท้เนาะ
เนาะขาขาวขางามคักแท้
ขาสมางามปะโถ ขาเจ้าพุ่นละเพิ่นอยากซ่าน้ำน้อง
คุณเพิ่นอยากซ่าวเด้อเดี๋ยวนี้
ไปน้ำแน
เอาบายบาย
่
บายไปใส่กระตาเอา
<laughs> มันเพิ่นแล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะ
บายไป เฮ้
แต่น้องก็ยังซ่าน้ำเมียดอกเว้ยพุ่นแล้ว
แมนแมนแมน เปลี่ยนกันบาย
โอ้ยขาอวบขนาด
เนาะ
ค้อนขี้หลายๆยังสมาขาอวบปะโถ
แมนเฮ็ดงามคักขนาดถือกินไปแล้วเดี๋ยวนี้
เอ้ย
พูดน่ะโอ้ยเรากินอยู่ ตัวนั้นให้เรากินซะ
ปล่อยเรากินไปซะ
เอาแต่ตัวที่เพิ่นบ่กิน อุ้ยนี่ห้อยเรากินมึงพี่น้อง้
เอ ยสัตว์จนแฟน
เอาเอา กินซะกินซะ
ไปไปพ่อแล้วบ่เอาเอาเอาเป็นหยังเอากล่องไหม
เอาไปไปพ่อพ่อ เอา นี่นี่นี่ งามเถอะได้อย่าสิว่าบ่งามนะคุณน่ะสุดยอดเลยจ้ะ
คุณน่ะเอ้ ยไปจ้ะไปไปเฮา
ไปลุยต่อเด้อ
ไปหาต่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ต่อต่อแล้วนะ
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอา อันยาอันนี้ก็จะแม่นเพิ่นอยากเพิ่นไงนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาขอนเก่าขอนในมื้อนั่นล่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ยังมีให้ได้เก็บได้เล่มอีกอยู่อ๋อแตกแตก พุ่นน่ะ เฮ็ดขึ้นแซมงาใหม่อยู่พุ่นพ่อแม่พี่น้องวาย เจ้าพระคุณเอ้ย พุ่นน่ะจ้ะ เฮ้ย พุ่นน่ะ
เสียดายฝนบ่ตกใส่แล้วเนาะ
เนาะ
ฝนตกใส่
ว้าย จ้าพี่โอ้ย ถุงมือมาใส่จุกเอาหญ้ามองตำแย่เนี่ยโอ้โหพุ่นน่ะ
ดอกอะเดีย เอ้ยเอ้ย เป็นไงคะ ฟินบ่คะ
ฟินค่ะฟิน
คุณน่ะต้นนาคุณน่ะเอ้ย
พุ่นน่ะ พุ่น
เดี๋ยวน้องเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ถุงมือจักบาทก่อนหาถุงมือกัน มาพ่อแม่พี่น้อง ใส่ถุงมือก่อนเพราะว่ามันสิลงไปเอาอยู่ใต้ต้นบักตำแง่พ่อแม่พี่น้องเลย
ทำไงจะต้อนเอาดิ
ขั้น ตำแง่มันตอดเอาตำแง่มันตอดคนซวย
คนสวยโดน
คนซวยโดนโดนตอดมันก็ขั้น นู่นนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง ถุงมือก็บ่เป็นใจ เป่าจังได้ก็บ่ออก นะจ้าข้างล่างพี่ เฮ้ย พุ่นน่ะ เห็นบ่พี่น่ะ อือหือ พุ่นน่ะจ้า พุ่นน่ะเปียน้อยๆแน่ๆเพิ่นนี่ สับหลาบอีกโอ้ย โอ้ยเห็นบ่ดิดอกสองดอกนี่พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่พี่พี่ พี่น่ะ เอาเอา เห็นน้ำบ่บูล่ะยิกยิกยักยักอือ อืม พุ่นน่ะจ้ะเอา นี่ อือ โอ้ยอันนี้แม่ จะเอาป่ะนี่ อืมพุ่นน่ะก็จังเป็นแพร่เป็นตับเป็นตับอยู่นี่แม่ อันนี้อันอันนี้เอาได้อยู่นี่จ้ะอันนี้อันใหญ่อยู่ สำนีละกำลังพ่อแกงเฮ้อ เก็บอันสดๆเพิ่นนี่มึงไง อือ พุ่นงัดมาตั้ง เปลือกไม้พุ่นพุ่นน่ะ นี่คือสิบ่เอาดอกอันนี้อันนี้น้อยน้อยเอาไว้อันนั้น ก่อนน้อยๆมันมีหลายอยู่น้อยๆแน่ๆนี่เอาไว้ สิพาปูเข้าไปป้าบัน ข้างในพุ่นพ่อแม่พี่น้องพุ่น อุ้ย
คักเติบอยู่
อาการอาการบ้าบ้าเฮ็ดก็อีกแบบนึง
อืม
อาการบ้าพักนี่ก็อีกแบบนึงพ่อแม่พี่น้องจ้าพุ่นแล้ว
อืมงามครับ
มีหลายอาการได้เดี๋ยวนี้พ่อแม่พี่น้อง เฮ็ด
เย้ย
อืม ดอกน้อยๆสับหลาบสิบเล็บอยู่เนาะ เบิ่งแหน่จ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
คักคักคัก
ไปหมุนลงไปเอา
เรา
คักขนาด
คันพ่อเก็บได้ก็ไปเก็บเด้อ
เออ
ตาเดี๋ยวเราคือคักแท้
เออเบิ่งท่า
คุณน่ะเบิ่งเห็ดเห็ดอยู่ข้างเรางามคัก
เบิ่งท่าแล้วเก็บเห็ดเนี่ยนะ
คุณค่าเราเก็บเห็ด
เอ้ย
ถ้าเราตกลงมานี่ก็คือสิบ่ได้ไปหับแล้วจ้ะเด้อ
บ่จ้ะปล่อยมันยองกันกับอันผักอัน
ให้เราย่องกันก็ตำแย่อยู่หันละจ้ะ
ยอดตำแย่นั่นพ่อแม่พี่น้องต้นตำแย่ละจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
จ้ะ ให้เราดูแลกันเองก็ต้นตำแย่จ้า
เออ คักอยู่ดอกอืม
น้องก็จะไปทางพุ่นละจ้าน้องไปเอาตัวนู้นจ้ะเด้อ
ไปเลยค่ะไปเลย
กันทำมาหากินก็แบบ
จะมาหากินจกกินอยู่ในป่าตำแย่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันยังมันมันยังคันพ่อแม่พี่น้อง
จริง คัน
มันยังมีรสชาติ
ทั้งมันทั้งคันมาดิ
เมื่อไหร่ ได้รสชาติขนาดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ได้หลายรสรสชาติได้หลายหลายรูปแบบจ้ะ
มาพ่อแม่พี่น้องมาเอาตัวนี้จ้ะมาเอาตัวนี้
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
พุ่นน่ะ
ฟินฟินฟิน
เฮ้ย
อืม
คักขนาด
เห็นบอจ้ะเห็นไหมคะเห็นเห็ดไหมคะพี่น้อง
อือหือพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เด้อจ้ะเด้อ
ตับเป็นตับอยู่อือหือ
จ้ะ
พี่อันอ่ะ
มีดใส่ที่ใส่เนาะ
อือ
ใหญ่มีดต้องที่ใส่
อยู่ในกระตาจ้ะน้อง
เดี๋ยวทำ
กระตาน้องอยู่ไส
กระตาน้องก็อยู่นี่แหละแต่น้องบ่เห็นมีดเห็นมัน
อ่ะ มีเจ้าไปที่ไม่ใส่น้อง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ๋อ พุ่นน่ะจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แต่ว่าเอามีด คุณหอดบ้านเฮาเนาะมีผักห้องกระตานั่นนี่แหละ
หลาย แมน
คุณหอดคือจังที่ไปเก็บเห็ดบ้านเฮาแม่พี่น้อง ฟิวคือกันกับว่าเก็บเห็ดแล้วมีผักติ๋วห้องกระตานั่น
แมน <laughs> ว้ายพุ่นน่ะ
สิเป็นส้มให้ อย่าลนเด้อ
เฮ้ย เป็นกอเป็นกุ้งเป็นกอมเป็นกำเป็น โอ้ยโผดโพอีหลีพุ่น
โอ้ย
สุดยอดพุ่นพุ่นเบิ่งท่าคนบางคนพุ่นพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งท่าเพิ่นพุ่น ท่าเพิ่นเก็บเห็ดเด้น่ะ
เหี้ยโอ้ยดีตัวนี้เด้อ
คักขนาดพุ่นน่ะอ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 ่ะก้มไปเอาเอาดูตูดกัน <laughs> มึงแอบเบิ่งก้นมาดามพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
เบิ่งที่หลัง
พี่ มาลีอยู่ข้างในพี่เอา กล่องเป็นหยังคือสิ แงกนี้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นอยากเบิ่งเห็ดเจ้าแล้วแงกไปใส่คอนบ่ โอ้คักอยู่เจ้า โอ้ยพ่อแม่พี่น้องพุ่นอยู่ใต้พุ่นน่ะคันเพิ่นอยากเกิดพ่อแม่พี่น้องพี่น่ะเลี้ยงแถวหลับสาบปานเด็กน้อยนักเรียนเข้าแถวเอ้ย
คักคัก ป้าเอื้อยเฮ็ดเจ้าคือละอ่อนเป็นตาหักเถอะจ้าไหวคือคักแท้
โอ้ ยเนาะ นี่ก็คือคนเก็บละน้องไว้
อืม
<laughs> พี่พ่อแม่พี่น้องมา
อืม
สิพามางัดทางงัดงัดเอาโอ้โห
มามามาจ้ะพี่ เราเกิดน้ำดินเนาะ
อือ
มื้อนั้นบ่เห็นเนาะ
มันนั่นพอเห็นเอ้าเพิ่นอยากออกมาพี่น่ะแม
อืม่
มันนี่เบิ่งขาเพิ่น
พุ่นน่ะขาเพิ่นหลาย้
เอ ย
คักคักคัก
เพิ่นอยากพ่นออกมานะมันนั่น
อืม
ไต่คอนเพิ่นน่ะ
เพิ่นอยากออกคัก่
ใช
อืมพุ่นน่ะ
มามา สิพาออกมาซั่น
คันอยากออกก็มาออกนำกัน
เฮ้
อืม
ยปานเฮ็ดคอนขาวลูกค้าเพิ่น
แม่น
พุ่นน่ะเอ
อุ้ยพุ่นน่ะเอื้อยเจ้าเห็นห้ยังบ่พุ่นน่ะ
ย แม่มันนี่
พุ่นพุ่น
พุ่นข้างในพุ่นพ่อแม่พี่น้องพุ่น
พุ่น พุ่นวายเอาไว้ก่อนซะต้น
ว้าย
ให้เราใหญ่ซะเนาะ
เอ้ย
อืม
พี่
จ้ะ
หอมหอมหอมทั้งดินหอมทั้งเห็ดปัตตานีเอ้ย
แม่นสุดยอดไปเลยจ้ะ อืม อืม
กดลงงงเล่งเงียงอยู่พี่
หวายพุ่นน่ะอู
เห็ด้เขาเห็ดกับเขาง่ายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
<laughs> ปานกบปะติ
เฮ้ย
สุดยอดอีหลีสุดยอดคัก
ดอกเห็ดน่ะ
สุดยอดจริงๆเลย
อือ
เห็นบ่พี่น้องจ้านี่งามเนาะนี่
โอ้โหพุ่นน่ะเจ้าเบิ่งดูพุ่นน่ะ
ว้าย
เบิ่งขาเห็ดเพิ่นดูพุ่นน่ะ
ว้ายขาเห็ดคือคักแท้เอื้อย
มาเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง
ว้ายพุ่นน่ะ
พุ่นน่ะ เอ
ว้าย้
ยพุ่นน่ะ
สุดยอดไปเลยเนาะเว้ย
ว้ายอีพ่ออีแม่
แต่พ่อเพิ่นอันบ่อยากตัดเอาเพิ่นอยากจกเอาเอาจกืจกจกจกซะกันนะจกจกนี่
อ ม มักจุ
จกจกตัวนี้ให้น้องตัดซะ
ตัดโลดเจ้าสิยังจะเฮ็ดโลด <laughs>
นี่
ไหนพ่อแม่พี่น้อง
ตัดแล้วก็จกออกมาให้ดู
งานบ่
ตัวนี้มันคือเห็ดนางฟ้าเนาะ
อืมคือคักนี่
คือคือดึงออกมาให้เบิดเด้อเด้อ
โอเคค่ะ อือหือพุ่นน่ะ
สุดยอดเนาะ
ว่าแต่แม่นเห็ดปวกพ่อแม่พี่น้อง
งามคัก อุ้ยฟินคักมื้อนี้
เอ้ยพุ่นน่ะ
เก็บเห็ดกับฟินแห้งมื้อนี้
เอาแล้วพุ่นน่ะดอกนี่ก็สิจกออกมาได้เนี่ย
ฟินแล้วจ้ะฟินแล้ว ฟินแล้วอิ่มแล้ว
พุ่นน่ะ
พ่อแม่พี่น้อง้เบิ่งเบิ่ง
เอ ยพุ่นน่ะอ่ะปิดไว้
เบิ่งแล้วจกออกมาอืมปิดไว้เนาะ
ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้
ปิดไว้ปิดไว้
เดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นมาอีก
อืม
เกิดขึ้นมาได้ควรแล้วในการสอกหาอีกพ่อแม่พี่น้อง
พร้อมสั่งพร้อม
พุ่นน่ะ
เดี๋ยวเราก็เกิดเกิดขึ้นมาอีกอยู่
เออ คักแล้วคักแล้ว
สุดยอดไปเลย คุณนะงามเนาะตัวนี้คือเห็ดนางฟ้าเขาเลยเนาะขา
อืม แม่น พุ่นน่ะ
อ่ะ
นี่ คักแท้ดอกเจ้าหั่น
คักคักคัก
พุ่นน่ะ
นี่เห็ดโอ้ยเอี่ยจ้าน้องก็ฟินพ่อแม่พี่น้องฟินน้ำบ่เบิ่งกระตาเอี่ยแล้วก็เบิ่งกระตาน้องเด้อกระตาน้องกระตาเอี่ย
เบิ่งกระตาน้องแล้วก็เบิ่งกระตาใหญ่ พุ่นน่ะ
งามค่ะ
เก็บเห็ดนี่ก็ได้ทั้งผักสะเดาพ่อแม่พี่น้องจ้าพุ่นน่ะ
วาย จังว่าฟิวขึ้นหอดบ้านคักคุณน่ะ
อีพุ่นน่ะ เบิ่งคักๆเบิ่งคักๆพุ่น
งามเนาะ
ยาย
คุณ
พุ่นน่ะ
วาย
อ
ไปไปี สิพาพ่อแม่พี่น้องเมื่อล่ะฟิน
แม่นจ้าพุ่นน่ะ
มื้อนี้ได้ฟินแล้ว ได้ฟินได้อินแล้วมื้อนี้สุดยอดแล้วจ้ะ
แม่นจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า โอเคจ้าพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้แล้วจ้าเด้อกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตาม
ไป แมน
อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปของ Enjoy Lifestyle in Denmark and Madam เห็ดมัสลูมด้วยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เอออีหยังก็ล่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องพุ่นนะอุ้ยโซไปขอให้พ่อแม่พี่น้องกันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนขอให้ร่ำให้รวยเด้อจ้าเด้อทุกคนเด้อจ้าได้รักษาสุขภาพร่างกาย
แม่นจ้ะ
แล้วก็หวังว่าพ่อแม่พี่น้องก็สิมาเก็บเห็ดม่วนๆฟินๆกับบันเอี้ยกับน้องคู่นี่
ไว้เขาปลาน้ำกันซุมือแหล้ว
ว้ายพ่อแม่พี่น้องคุณ
บ่เขาปลาก็ลงทะเลบ่เขาลงทะเลก็เขาปลาอยู่นี่ละจ้ะ
มีอยู่สองอย่างพ่อแม่พี่น้องในเมืองบ่ได้เข้าจักเที่ยพ่อแม่พี่น้องจ้า
จ้ะ บ่บ่อย่าไปหาเขาเมืองเด้อมันสิเสียเงิน
บ่ว่า <laughs> อยู่ไกลๆทะเลใจไว้พ่อแม่พี่น้องโอเคจ้าพ่อแม่พี่น้อง
ไปแล้ว แมน แมน ไปแล้ว
ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะรักนะจุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะ
อุ้ยพุ่น งามคักหลาย
สุดยอด